ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ พระของหลวงปู่พรหมปัญโยนะครับ วัดสะแกนะครับผม เป็นพระปิดตานะครับผม เนื้อดินเผานะครับ พระปิดตาเนื้อดินเผา สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม เป็นพระปิดตาไม่มีหูนะครับ รุ่นนี้จะมีการสร้าง น่าจะมีเป็นเนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็เนื้อดินเผานะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีการสร้างเป็นเนื้อดินเผา นะครับ แล้วก็เนื้อผงพุทธคุณนะครับ พระของหลวงปู่รุ่นนี้ราคา นะตอนนี้อยู่ที่หลักพันนะครับ แต่พุทธคุณพระของหลวงปู่ทุกรุ่นนะครับ พุทธคุณนี่ค่อนสูงมากนะครับ น่าเก็บนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับ ฟอร์มด้านหลังหรือพระด้านหลังของ พระรุ่นนี้นะครับ ว่าเป็นลักษณะไงนะครับ อ่าครับ เราก็จะมาดูนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นนะฮะเป็นยันนะ ยันอ่าเทพลันจวนนะครับ เดี๋ยวลองจะมาส่งเนื้อหาดูนะครับว่าเนื้อหายันจะเป็นไงนี่นะฮะยันนะครับ ยันจะเป็นยันเทพรันจวนนะครับ นี่นะครับ ยันด้านหลังนะครับ นะฮะ ชัดเจนนะครับ ส่วนฟอร์มด้านหน้านะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เป็นเนื้อดินเผา นะครับ อันนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใส่กรอบสแตนเลสนะครับ มากนะครับ รุ่นนี้นะครับ น่าสะสมนะครับ แล้วน่าเก็บไปใช้นะครับ ดูเนื้อหานะครับ ค่อนข้าง สวยงามนะครับรุ่นของหลวงปู่ดู เอกลักษณ์นะครับ ท่านจัดสร้างเองนะครับ รุ่นนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ นี่ครับเป็นยันนะครับ ยันเทพรันจวนนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ สวยงามนะครับผม วันนี้ ก็ขอ นำเสนอพระของหลวงปู่ วัดสะแกนะครับ เพียงเท่านี้ครับโปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ